ตัวอื่นอยู่ข้างใน แต่ตามออกมาทำไมก็ไม่รู้อืม มึงอย่ามาบอกมึงจีบกูไปตั้งหลายมือมึงให้กูไม่ได้น้ำลูกบ่พากูออกไปเรียนเดี๋ยวนี้กูจะเช่าเครียด เอาไปตั้งนอกกูจะเช่าเครียดเลยแล้วเร็วเปิดประตู ออกไปตั้งนอกที่เช่าเครียดเปิดประตูเดี๋ยวนี้กูจะเงียบไปตั้งนอกแล้วเร็วเปิด กูจิบไปตั้งนอกยังว่าเปิดอีก อย่าให้ต้องสูญนะ ใจหายแล้วนะกูจะใจหายแล้วนะมึงจะเปิดไม่เปิดเปิดประตูออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้อยากจะไปท่านเจ้ามาจ้าไปจ้าไป เรื่อยละ หนูออกคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวพ่อออกไปอีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ไหม อีกหนึ่งชั่วโมงได้ไหมนู่นคนนั้นเขาพังประตูแล้วนะ เห็นไหมเขาโมโหแล้วนะเขาได้ยิน น่ะเห็นไหมเขาพังแล้วนะ จะเห็นแก่ตัวไม่ได้ตัวอื่นเขาเขาเครียดนะ จ้าสวย ค่ะ
แล้วที่ออกไปผู้เดียวป่ะ มึงที่ออกไปผู้เดียวมันบ่ได้เด้ปึก มึงจะออกไปผู้เดียวมันบ่ได้เด้ถ้าเอาเมียไปนั่
เอาเมียไปน้ำกันไปน้ำกันเอาไปตั้งนอก กูจะไปตั้งนอก ถ้าไปเห็นไหมลูกก็ไม่ยอมไอ้สากก็ไม่ยอมเห็นไหม ไปไม่ได้ พูดให้ฟัง เดี๋ยวพ่อพาไปเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งพ่อพาไปให้แดดมันอ่อนกันเนาะ อย่ามาเบา ตัวแต่กูเปิดประตูเดี๋ยวนี้
เอ้ยเขาบอกให้มึงฟังในพอเบาอะนะ ไม่เคยฟังอย่างเลยมึงอะนะ เห็นแก่โต
เออกูใจให้นางเปิดประตูให้นางอยากไปทางนอกเว้ยกูอยากไปทางนอก อ่าอยากไปทางนอก
เขาอยากไปด้วยกันนั่นแหละแต่ว่ามันไปยังบ่ได้
มึงบ่เข้าใจดอกสวย มึงบ่เข้าใจดอกมึงบ่อินดี้ ให้ไปทางนอกบ่นี่
โอ้ยเตรียมแห้งไปก่อนสิไปแลกข้างนอก วันไหนพ่อสิเปิดให้นั่งถ่าก็ได้กันดอกอืม อืมเอยอยากไปข้างนอกอะ ห้องหาถ้าแตกอยู่ข้างในน่ะ
เออ เปิดแล้ว เอา ไปด้วย แม่ไปไหนผมไปด้วยเดี๋ยวไปข้างนอกไปไหนผมไปด้วยเลยถ้าหลุดเปิดออกนี่ก็คือเรียบร้อยหมดเลยครับผมชิบหายเลย
นั่งถ่ากันดอก เพื่อได้ออกไป
เออมีมันต้องมีวิธีออกสักทางกันแหละ <laughs> ลงไปบนข้างล่างดีไหมเดี๋ยวคิดก่อนนะแป๊บหนึ่ง อยากไปข้างนอกเปิดประตูเร็วๆเถอะ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะวิธีออกบ้านมีหลายวิธีขนาดปีนบ้านผมยังปีนมาแล้วทำไมออกแค่นี้ผมจะออกไม่ได้ฮ่าคิดไม่ออกเลย <laughs> นั่งดีกว่าแยกแปด <laughs> ไม่ได้ไปใจดอกกูมานี่ แหงออกมาหลายแหงโอกาสออกหน่อย
โอ้ยมีผัวกับผัวอ๋อหมื่นห้ามึงไอ้เกี่ยวว่าไม่มีหยังดอกไม่มีหยังเกิดขึ้น <laughs> มีผัวกับมีผัวเว่ายากมาฟังคำพอแล้วสิฟังคำไผ
กูเปิดเองเลยดอกนี่ นี่อย่าเจ้า มันคล้องไว้อยู่ <laughs> อีสานมาต้องเลย ไม่มีตามแผนมามาทุกคนมาข้างในไปไม่ต้องออกไม่ต้องออกถ้าออกมันจะนั้นหมด มันจะเปิดพยายามเปิดประตูอยู่นี่บางนี่มาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว มามามาข้างในมาไม่ต้องออกไม่ต้องออก มามามาเป็นเด็กดีลูกเด็กดี พ่ออย่าไปฟังนะอย่าไปเข้าไปนะเราต้องไปสองคนข้างนอกนะพ่อนะ เราต้องออกไปเราต้องวางแผนช่วยกันนะเราเป็นพ่อลูกกันอ่ะ <laughs> อืมลูกกูว่างแผนกันให้มันเผยกัน เผยแหละเจอกันไกลทั้งนอกอ่ะ <laughs> พ่อว่าไงผมก็ว่างั้นแหละ <laughs> เห็นเด้เห็นเด้ว่ามึงสิออกบางหันมึงต้องมาทำทา ทำอะไร ฮะ มึงว่ากูไปเห็นบางหันอ่ะ มึงว่ากูไปเห็นทำอะไร จะทำอะไร อย่าไปข้างนอกอ่ะ อย่าไปเที่ยวข้างนอกอย่างเลย เออไม่อยากอยู่ในบ้านเลยอึดอัดเหลือเกิน
ว่าอย่าไปตั้งดอกไว้ว่าอย่าไปตั้งดอกไว้ว่าอย่าไปตั้งดอกไว้
โอ๊ยเกือบติดเกือบติด